ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้ขอบป่าพิศวงมีเด็กน้อยสองคนชื่อว่าต้นน้ำและดวงดาวทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันที่ชอบการผจญภัยและการสำรวจป่าพวกเขามักจะเล่นและสำรวจในป่ารอบๆหมู่บ้านแต่ไม่เคยไปลึกเข้าไปในป่าพิศวงที่มีเรื่องเล่าขานว่าเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย วันหนึ่งขณะที่ต้นน้ำและดวงดาวกำลังเล่นอยู่ในป่ารอบๆหมู่บ้านพวกเขาบังเอิญพบกล่องไม้เก่าที่ถูกฝังอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กล่องไม้ถูกปกคลุมด้วยตะไคร่น้ำและดินเหนียวพวกเขาเปิดกล่องไม้นั้นด้วยความตื่นเต้นและพบแผนที่เก่าแก่ข้างใน นี่มันแผนที่อะไรนะดวงดาวถามอย่างสงสัย ต้นน้ำมองแผนที่อย่างพิจารณามันดูเหมือนแผนที่นำทางไปยังที่ไหนสักแห่งในป่าพิศวง หรือว่ามันจะเป็นแผนที่ล่าสมบัติดวงดาวพูดพร้อมกับแววตาเปล่งประกาย เราต้องไปสำรวจดูแล้ว แม้จะรู้สึกตื่นเต้นแต่ทั้งคู่ก็รู้ดีว่าป่าพิศวงนั้นมีความลึกลับและอาจเต็มไปด้วยอันตรายพวกเขาตัดสินใจที่จะกลับบ้านไปปรึกษากับคุณปู่ของต้นน้ำซึ่งเป็นนักสำรวจเก่า ปู่ครับค่ะเราพบแผนที่เก่าๆนี้ในป่าไม่ทราบว่ามันเป็นแผนที่ของอะไรหรือเปล่าครับค่ะต้นน้ำถามพลางยื่นแผนที่ให้คุณปู่ดู คุณปู่รับแผนที่มาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนี่คือแผนที่เก่าแก่ที่คนในหมู่บ้านเล่าขานกันว่ามันนำทางไปสู่สมบัติลับในป่าพิศวงแต่ไม่มีใครเคยหามันเจอคุณปู่พูดด้วยเสียงที่ลึกลับและเต็มไปด้วยความทรงจำดวงดาวตาโตเราจะไปหาสมบัตินั้นได้ไหมคะ คุณปู่ยิ้มการไปหาสมบัติในป่าพิศวงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้ความกล้าความฉลาดและการทำงานร่วมกันพวกเธอพร้อมหรือเปล่าที่จะเผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้ ทั้งต้นน้ำและดวงดาวหันมามองกันแล้วพยักหน้าอย่างมุ่งมั่นเราพร้อมครับค่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ของต้นน้ำและดวงดาวสู่การค้นหาสมบัติลับในป่าพิศวงที่เต็มไปด้วยความลึกลับและการผจญภัยที่พวกเขาไม่เคยคาดคิด เช้าวันรุ่งขึ้นต้นน้ำและดวงดาวเตรียมตัวพร้อมสำหรับการผจญภัยพวกเขาแพ็กกระเป๋าด้วยอาหารและน้ำพร้อมทั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเดินทางคุณปู่ของต้นน้ำมอบเข็มทิศเก่าแก่และคำแนะนำสำคัญให้กับพวกเขา ป่าพิศวงไม่ใช่สถานที่ธรรมดาทางที่เธอจะได้เห็นไม่ใช่ทางที่เธอเคยเจอสิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาความสงบและความมุ่งมั่นหากเธอเชื่อมั่นในตัวเองและกันและกันพวกเธอจะหาทางออกได้เสมอคุณปู่กล่าวด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยต้นน้ำและดวงดาวเริ่มออกเดินทางตามแผนที่แผนที่นั้นพาพวกเขาลึกเข้าไปในป่าพิศวงมากขึ้นเรื่อยๆต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นจนแสงแดดแทบจะไม่ส่องถึงพื้นป่าทุกย่างก้าวในป่าพิศวงนี้เต็มไปด้วยความเงียบสงบแต่ก็ซ่อนเร้นไปด้วยเสียงกระซิบที่ไม่รู้จักแหล่งที่มา หลังจากเดินทางมาหลายชั่วโมงพวกเขาก็มาถึงที่ลานหินกว้างซึ่งมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่กลางลานนั้นต้นไม้ต้นนี้มีลักษณะแตกต่างจากต้นอื่นๆใบของมันเป็นสีเงินที่ส่องประกายเมื่อแสงแดดส่องถึงต้นน้ำและดวงดาวรู้ทันทีว่านี่คือจุดที่สำคัญ ทันใดนั้นเองลมเย็นพลันพัดมาอย่างรุนแรงและมีเสียงประหลาดดังก้องออกมาจากต้นไม้ใหญ่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดพวกเขาก็เห็นเงาร่างลึกลับของชายชราโผล่ออกมาจากต้นไม้ชายชราคนนั้นมีใบหน้าที่เคร่งขรึมและดวงตาที่เฉียบคม ผู้ใดที่กล้าเข้ามาในป่าพิศวงแห่งนี้ชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเคร่งขรึมหากพวกเจ้าต้องการผ่านไปยังเส้นทางข้างหน้าพวกเจ้าต้องตอบคำถามข้าให้ได้ ต้นน้ำและดวงดาวมองหน้ากันอย่างตื่นเต้นพวกเขารู้ว่านี่เป็นการทดสอบแรกที่ต้องเผชิญ คำถามของข้าคืออะไรครับค่ะต้นน้ำถามอย่างตั้งใจ ชายชรานั้นยิ้มอย่างแผ่วเบาคำถามของข้าคืออะไรที่มีน้ำหนักเท่าใบไม้แต่เมื่อรวมกันสามารถเปลี่ยนโลกได้ ต้นน้ำและดวงดาวครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งพวกเขาพยายามหาคำตอบที่ถูกต้องเวลาผ่านไปดวงดาวพูดออกมาอย่างมั่นใจคำตอบคือความคิดความคิดเพียงหนึ่งอาจจะเบาและไร้ค่าแต่เมื่อความคิดเหล่านั้นรวมกันมันสามารถเปลี่ยนโลกได้ ชายชรายิ้มอย่างพึงพอใจเจ้าได้ตอบถูกต้องแล้วจงเดินทางต่อไปและระวังตัวให้ดีพวกเจ้ายังมีบททดสอบอีกมากมายรออยู่ข้างหน้า ทันทีที่ชายชราพูดจบร่างของเขาก็ค่อยๆสลายหายไปในอากาศทิ้งให้ต้นน้ำและดวงดาวยืนอยู่กลางลานหินที่เงียบสงบพวกเขาทั้งคู่ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วตัดสินใจเดินทางต่อไปตามแผนที่ พวกเขาไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะมีอะไรที่รอคอยอยู่แต่พวกเขารู้ดีว่าการผจญภัยนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ต้นน้ำและดวงดาวเดินลึกเข้าไปในป่าพิศวงตามคำแนะนำของแผนที่ที่คุณปู่ให้ไว้พวกเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดและลึกลับของป่านี้ทุกก้าวเดินที่พวกเขาก้าวไปนั้นทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังถูกจับตามอง ในที่สุดพวกเขาก็เจอกับทางเดินเล็กๆที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และพืชพันธุ์ต่างๆทางเดินนี้แคบและเต็มไปด้วยกิ่งไม้ที่พาดขวางต้นน้ำเดินไปข้างหน้าพร้อมกับใช้มีดเล็กๆตัดเถาวัลย์ออกไปเพื่อเปิดทางให้พวกเขาผ่านได้อย่างปลอดภัย ทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงลมพัดกระซิบคล้ายกับมีบางอย่างพูดกับพวกเขาต้นน้ำและดวงดาวหันมามองหน้ากันด้วยความสงสัยแล้วทั้งสองก็หยุดฟังเสียงที่ลอยมาตามลม ปริศนาอีกหนึ่งที่เจ้าต้องแก้หากต้องการผ่านเส้นทางที่ซ่อนเร้นนี้ไปเสียงนั้นกล่าวอย่างแผ่วเบา ต้นน้ำและดวงดาวรู้ทันทีว่านี่เป็นการทดสอบอีกครั้งพวกเขาพร้อมที่จะเผชิญกับมัน ปริศนานั้นคืออะไรที่เคลื่อนไหวแต่ไม่มีชีวิตอะไรที่มีปีกแต่ไม่สามารถบินได้เสียงลึกลับถามพวกเขา ทั้งคู่หยุดคิดอย่างรอบคอบพวกเขาพยายามนึกถึงสิ่งต่างๆที่อาจจะเข้าข่ายปริศนานี้เสียงของป่าเงียบสงบลงแต่บรรยากาศรอบๆยังคงสร้างความกดดันให้กับพวกเขา ดวงดาวนึกออกทันทีเมื่อเธอเห็นใบไม้ที่ลอยตามลมเป็นใบไม้ใบไม้ถูกลมพัดเคลื่อนไหวแต่ไม่มีชีวิตและใบไม้ก็มีลักษณะคล้ายปีกแต่ไม่สามารถบินได้เอง ทันใดนั้นเถาวัลย์ที่ขวางทางก็เริ่มเคลื่อนออกจากเส้นทางอย่างช้าๆเผยให้เห็นทางเดินที่เปิดออกได้อย่างน่าอัศจรรย์ต้นน้ำและดวงดาวมองหน้ากันด้วยความตื่นเต้นพวกเขาผ่านการทดสอบอีกครั้ง พวกเขาเดินตามทางที่เปิดออกมาเส้นทางนั้นนำพวกเขาเข้าสู่ป่าลึกที่เต็มไปด้วยแสงแดดอ่อนๆที่ส่องผ่านช่องว่างระหว่างใบไม้และกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย อย่างไรก็ตามพวกเขารู้ว่าการผจญภัยนี้ยังไม่สิ้นสุดยังมีบททดสอบและปริศนาอีกมากมายที่รอคอยพวกเขาอยู่และในป่าพิศวงนี้ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ หลังจากที่เดินผ่านทางเดินที่ซ่อนเร้นและปริศนาลึกลับมาได้ต้นน้ำและดวงดาวก็พบกับภูมิประเทศที่เริ่มเปลี่ยนแปลงพื้นดินใต้เท้าของพวกเขาค่อยๆสูงขึ้นจนพวกเขาไปถึงขอบหน้าผาที่มองลงไปเห็นแม่น้ำสายใหญ่เบื้องล่าง ดวงดาวก้าวถอยหลังด้วยความกลัวเมื่อเธอเห็นว่ามีสะพานไม้เก่าแก่ที่ทอดยาวข้ามหน้าผาไปยังอีกฝั่งหนึ่งสะพานนั้นดูบอบบางและโยกเยกตามสายลมที่พัดผ่าน เราต้องข้ามสะพานนี้ไปหรือดวงดาวถามเสียงสั่น ต้นน้ำมองดูสะพานที่ดูเหมือนไม่มั่นคงแต่เขารู้ว่าพวกเขาต้องข้ามไปหากต้องการเดินทางต่อ ใช่เราต้องข้ามไปต้นน้ำตอบพร้อมกับจับมือดวงดาวแน่นแต่เราต้องเชื่อมั่นว่ามันจะพาเราไปถึงอีกฝั่งได้ ขณะที่พวกเขากำลังจะก้าวขึ้นบนสะพานเสียงลึกลับก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นมาในรูปแบบของกระซิบเบาๆที่ลอยมาจากสายลม จงเชื่อมั่นในหัวใจของเจ้าหากเจ้าต้องการข้ามผ่านสะพานแห่งความกล้านี้ไปได้เสียงนั้นเตือนอย่างนุ่มนวล ต้นน้ำหันมามองดวงดาวที่ยืนข้างๆด้วยสายตาแน่วแน่เราจะข้ามไปด้วยกันเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองและกันและกัน ทั้งคู่ก้าวขึ้นบนสะพานพร้อมกันสะพานโยกเยกและส่งเสียงแอดเบาๆขณะที่พวกเขาเดินไปทีละก้าวดวงดาวรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่กำลังเกาะกุมเธอแต่เมื่อเธอหันไปมองต้นน้ำที่ยังคงเดินอย่างมั่นคงความเชื่อมั่นของเธอก็เริ่มกลับมา เมื่อพวกเขาเดินไปถึงกลางสะพานลมที่พัดมาก็เริ่มแรงขึ้นสะพานแกว่งไปมาอย่างรุนแรงจนดูเหมือนมันจะขาดทุกเมื่อดวงดาวยืนหยุดด้วยความกลัวแต่ต้นน้ำกุมมือเธอแน่นขึ้นและพูดด้วยความมุ่งมั่น เราจะข้ามไปได้เชื่อฉัน ดวงดาวสูดหายใจลึกและพยักหน้าพวกเขาเริ่มเดินต่อไปอย่างระมัดระวังท่ามกลางลมที่พัดกระหน่ำและสะพานที่ยังคงโยกเยกแต่ทุกก้าวที่พวกเขาเดินไปข้างหน้าความกลัวก็ค่อยๆลดลงจนในที่สุดพวกเขาก็ถึงฝั่งอีกด้านหนึ่งได้อย่างปลอดภัย ทั้งคู่หันกลับไปมองสะพานที่พวกเขาเพิ่งข้ามมามันยังคงแกว่งอยู่ในสายลมแต่ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดทุกอย่างเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองและการไม่ยอมแพ้ต่อความกลัว ต้นน้ำและดวงดาวยิ้มให้กันพวกเขารู้ว่าตนเองพร้อมที่จะเผชิญกับบททดสอบใดๆที่จะมาถึง หลังจากข้ามสะพานแห่งความกล้าต้นน้ำและดวงดาวก็เดินเข้าสู่ป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และเงามืดป่านี้เงียบสงบแต่กลับมีบรรยากาศที่แฝงไปด้วยความลึกลับ เราจะไปทางไหนต่อดวงดาวถามด้วยความสงสัย ต้นน้ำมองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นทางเดินชัดเจน เส้นทางในป่านี้ดูเหมือนจะไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดพวกเขาตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่าโดยหวังว่าจะพบทางออก ในขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่เสียงกรอบแกรบจากใบไม้แห้งใต้เท้าทำให้พวกเขาหยุดชะงักทั้งคู่หันไปมองรอบๆแต่ไม่เห็นใครหรืออะไร ทันใดนั้นเสียงนกประหลาดที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนก็ดังขึ้นจากเหนือหัวพวกเขาเงยหน้าขึ้นไปมองและพบกับนกตัวเล็กๆที่มีขนสีเขียวแวววาวและดวงตาสีทองมันบินลงมาและเกาะที่กิ่งไม้ใกล้ๆพวกเขา นั่นมันนกอะไรนะดวงดาวถามด้วยความทึ่ง นกตัวนั้นจ้องมองพวกเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะส่งเสียงหวีดแหลมราวกับเรียกให้พวกเขาตามมันไปแล้วมันก็โบยบินไปข้างหน้า เราอาจต้องตามมันไปต้นน้ำพูดขึ้นบางทีมันอาจจะนำทางเรา ดวงดาวพยักหน้าอย่างเห็นด้วยทั้งคู่จึงเริ่มเดินตามนกตัวนั้นเข้าไปในป่าลึกนกนั้นบินนำทางไปอย่างมั่นใจแต่ก็ยังคงรักษาระยะห่างจากพวกเขาไม่มากนัก หลังจากเดินตามนกมาได้สักพักพวกเขาก็เริ่มสังเกตเห็นว่าป่านั้นเริ่มเปลี่ยนไปต้นไม้ใหญ่ที่เคยดูหนาแน่นกลับเริ่มเว้นระยะให้แสงแดดส่องลงมาเป็นระยะพื้นดินใต้เท้าเริ่มเขียวชอุ่มและเต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใส ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงลานกว้างที่ถูกล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงแต่มีแสงสว่างจากท้องฟ้าเปิดออกเหล่านกน้อยบินไปมาอย่างสนุกสนานและที่กลางลานมีบ่อน้ำใสสะอาดที่ดูราวกับว่ามันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของป่าลึกนี้ ที่นี่สวยจังเลยดวงดาวพูดด้วยความชื่นชม ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงหนึ่งที่มาจากทางบ่อน้ำ เสียงนั้นเป็นเสียงหัวเราะน้อยๆที่ฟังดูอบอุ่นและเป็นมิตรพวกเขาหันไปมองและพบกับกระรอกน้อยตัวหนึ่งที่กำลังเล่นน้ำอยู่มันเงยหน้าขึ้นมองพวกเขาด้วยรอยยิ้ม ยินดีต้อนรับสู่ลานแห่งความสุขกระรอกน้อยพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสดใสข้าคือกระรอกฟูข้าอยู่ที่นี่เพื่อดูแลลานนี้และช่วยเหลือผู้ที่หลงทางในป่า ดวงดาวและต้นน้ำมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจที่ได้พบกระรอกที่พูดได้พวกเขารู้สึกดีใจที่มีเพื่อนใหม่ในสถานที่ลึกลับนี้ เรากำลังมองหาทางออกจากป่าและต้องการเดินทางไปต่อต้นน้ำอธิบาย กระรอกฟูพยักหน้ารับอย่างเข้าใจพวกเจ้ามาถูกทางแล้วข้าจะพาเจ้าทั้งสองไปยังเส้นทางที่จะนำพาเจ้าไปยังดินแดนแห่งความฝันแต่ก่อนอื่นจงพักที่นี่สักครู่ดื่มน้ำจากบ่อนี้มันจะทำให้เจ้ามีพลังเพื่อเดินทางต่อไป ดวงดาวและต้นน้ำยิ้มให้กับความอบอุ่นและมิตรภาพที่พวกเขาได้รับทั้งคู่ตัดสินใจนั่งพักที่ลานแห่งความสุขดื่มน้ำใสจากบ่อและพักผ่อนอย่างเต็มที่พวกเขารู้ว่าการเดินทางยังไม่สิ้นสุดแต่ด้วยเพื่อนใหม่และความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นพวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับการผจญภัยในขั้นต่อไป หลังจากพักผ่อนอย่างเต็มที่ที่ลานแห่งความสุขต้นน้ำและดวงดาวก็รู้สึกสดชื่นและมีกำลังใจมากขึ้นกระรอกฟูได้มอบแผนที่วิเศษที่มีลายเส้นประกายสีทองส่องสว่างไว้ให้พวกเขาแผนที่นี้จะแสดงเส้นทางที่พวกเขาต้องไปเพื่อเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝัน จงเดินตามแผนที่นี้ไปกระรอกฟูบอกพวกเขาแต่ระวังให้ดีเส้นทางแห่งความฝันนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคที่ต้องใช้ปัญญาและความกล้าหาญในการฝ่าฟัน ต้นน้ำและดวงดาวขอบคุณกระรอกฟูแล้วพวกเขาก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้งแผนที่วิเศษส่องแสงนำทางพวกเขาไปยังเส้นทางที่ลึกลงไปในป่าแต่ทว่าเส้นทางนี้แตกต่างจากที่พวกเขาเคยเจอมามันเต็มไปด้วยต้นไม้สูงชะลูดที่เหมือนจะมีชีวิตและคอยมองดูพวกเขาอยู่ ขณะที่พวกเขากำลังเดินไปเสียงแปลกๆก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงกระซิบเบาๆที่ลอยมาจากทุกทิศทางพวกเจ้าไม่สามารถผ่านเส้นทางนี้ได้หรอกกลับไปเถอะ ดวงดาวหยุดเดินและจับมือของต้นน้ำแน่นนั่นเสียงอะไรนะทำไมฟังดูน่ากลัวจัง ต้นน้ำมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นใครอย่ากลัวเราต้องเดินหน้าต่อไปพวกเขาแค่อยากให้เราหลงทางเท่านั้น ทั้งคู่พยายามไม่สนใจเสียงกระซิบเหล่านั้นและเดินต่อไปตามแผนที่แต่ยิ่งพวกเขาเดินลึกเข้าไปอุปสรรคต่างๆก็เริ่มปรากฏขึ้นต้นไม้ที่เคยนิ่งเงียบกลับเริ่มเคลื่อนไหวพวกมันโค้งงอลงมาและขวางทางเดินของพวกเขา ดวงดาวรู้สึกหวั่นไหวเราจะทำยังไงดีพวกเราจะผ่านไปได้ยังไง ต้นน้ำคิดครู่หนึ่งก่อนจะพูดจำที่กระรอกฟูบอกได้ไหมเราต้องใช้ปัญญาและความกล้าหาญ เขาหยิบแผนที่วิเศษขึ้นมาและสังเกตว่าลายเส้นบนแผนที่นั้นมีการเปลี่ยนแปลงมันแสดงให้เห็นทางเดินเล็กๆที่พวกเขามองไม่เห็นในตอนแรกเราอาจต้องมองหาเส้นทางลับบางอย่าง ทั้งคู่จึงเริ่มมองหาทางเดินที่แฝงอยู่ท่ามกลางต้นไม้และไม่นานพวกเขาก็พบช่องทางเล็กๆที่ซ่อนอยู่ระหว่างรากไม้ใหญ่ช่องทางนั้นดูคับแคบแต่มีแสงส่องออกมาเบาๆราวกับเชื้อเชิญให้พวกเขาเข้าไป เราควรลองเข้าไปดูต้นน้ำพูดด้วยความมั่นใจ พวกเขาทั้งคู่จึงก้มลงและเริ่มคลานผ่านช่องทางนั้นมันเป็นทางเดินที่คับแคบและต้องใช้ความพยายามมากในการผ่านไปแต่เมื่อพวกเขาคลานออกมาอีกฝั่งก็พบกับทุ่งดอกไม้สีทองกว้างใหญ่ที่ทอดยาวไปถึงขอบฟ้า ดวงดาวมองทุ่งดอกไม้อย่างตะลึงที่นี่สวยมากเหมือนกับดินแดนในฝันเลย แต่ทว่าขณะที่พวกเขากำลังยืนชนชมทุ่งดอกไม้เสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้นจากใต้ดินดอกไม้เริ่มสั่นไหวและจากกลางทุ่งนั้นดินก็เริ่มเคลื่อนที่ออกมาเผยให้เห็นถึงสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ขึ้นมาจากพื้นดินมันคือมังกรทองที่มีเกล็ดแวววาวและตาสีแดงเพลิง ใครที่กล้ามาเหยียบย่างในดินแดนแห่งข้าจงตอบว่าพวกเจ้าเป็นใครมังกรทองคำราม ต้นน้ำและดวงดาวตกใจแต่ต้นน้ำก้าวออกไปข้างหน้าและพูดอย่างกล้าหาญเราเป็นผู้เดินทางที่มองหาดินแดนแห่งความฝันพวกเรามาเพราะได้รับคำชี้นำจากแผนที่วิเศษ มังกรทองจ้องมองพวกเขาอย่างพิจารณาแล้วมันก็กล่าวว่าถ้าเช่นนั้นพวกเจ้าจงพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจข้าจะถามคำถามหนึ่งถ้าพวกเจ้าตอบถูกข้าจะให้ผ่านไปแต่ถ้าพวกเจ้าตอบผิดพวกเจ้าจะต้องกลับไปทางเดิม ต้นน้ำและดวงดาวหันมามองกันด้วยความกังวลแต่พวกเขาก็ตัดสินใจรับคำท้าของมังกรทอง ถ้าพวกเจ้าอยู่ในป่าลึกนี้และพบเห็นแสงสว่างเพียงแค่ริบหรี่ที่ปลายทางพวกเจ้าจะทำเช่นไรมังกรทองถาม ดวงดาวและต้นน้ำคิดอย่างหนักหน่วงพวกเขารู้ว่าคำตอบนี้อาจจะเป็นสิ่งที่จะชี้ชะตาในการเดินทางของพวกเขา หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งต้นน้ำก็ตอบว่าถ้าเราเห็นแสงสว่างที่ปลายทางเราจะเดินไปยังแสงนั้นไม่ว่าสิ่งใดจะขวางกั้นเพราะแสงนั้นคือสัญญาณแห่งความหวังและทางออกจากความมืดมิด มังกรทองยิ้มเล็กๆและพูดขึ้นเจ้าตอบถูก ความหวังและความกล้าหาญในการเผชิญกับความท้าทายคือสิ่งที่จะนำพาเจ้าสู่ดินแดนแห่งความฝันข้าจะให้พวกเจ้าผ่านไป ทันใดนั้นมังกรทองก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและสลายตัวเป็นแสงสีทองที่โปรยปรายลงมาทุ่งดอกไม้ก็เปิดออกเผยให้เห็นเส้นทางใหม่ที่ทอดยาวไปยังดินแดนที่พวกเขาตามหา ต้นน้ำและดวงดาวรู้สึกโล่งใจและดีใจที่พวกเขาผ่านอุปสรรคมาได้พวกเขาพร้อมที่จะเดินต่อไปบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝันที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า เมื่อเดินตามเส้นทางที่มังกรทองได้เปิดไว้ให้ต้นน้ำและดวงดาวก็ก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝันดินแดนนี้เต็มไปด้วยความงดงามที่เกินคำบรรยายท้องฟ้าเป็นสีครามสดใสดอกไม้หลายพันบานสะพรั่งทุกหนแห่งสายน้ำใสไหลรินเป็นเส้นสายงามเสียงเพลงเบาๆล่องลอยอยู่ในอากาศเหล่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเดินเล่นอยู่รอบๆดูเหมือนว่าที่นี่เป็นดินแดนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่นี่สวยงามเหลือเกินดวงดาวเอ่ยขึ้นด้วยความทึ่งนี่คือดินแดนที่เราเฝ้าฝันถึง ต้นน้ำยิ้มกว้างใช่แล้วดวงดาวเรามาถึงแล้วที่นี่คือที่ที่เราตามหา แต่ขณะที่พวกเขากำลังเดินลึกเข้าไปในดินแดนแห่งความฝันเสียงก้องใหญ่ก็ลอยมาจากท้องฟ้าเสียงนั้นเต็มไปด้วยพลังและอำนาจยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งความฝันแต่จงรู้ไว้ว่าทุกสิ่งที่เห็นอาจไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ต้นน้ำและดวงดาวหยุดเดินและมองขึ้นไปบนฟ้าท้องฟ้าที่เคยใสสดกลับเริ่มเปลี่ยนสีกลายเป็นสีเทาหม่นและมีเมฆหมอกมืดครึ้มเข้ามาปกคลุม เกิดอะไรขึ้นดวงดาวถามด้วยความกังวล เสียงนั้นตอบกลับมาอีกครั้งดินแดนแห่งความฝันนี้ถูกสร้างขึ้นจากความหวังและความปรารถนาของผู้คนที่มาเยือน แต่ความฝันไม่ได้มีเพียงด้านสวยงามเท่านั้น มันยังมีด้านมืดที่ถูกเก็บซ่อนไว้หากพวกเจ้าไม่สามารถเผชิญกับความจริงของความฝันได้พวกเจ้าจะไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ ทันใดนั้นสิ่งรอบตัวก็เริ่มเปลี่ยนแปลงดอกไม้ที่เคยงดงามเริ่มเหี่ยวเฉาสายน้ำที่เคยใสกลายเป็นน้ำขุ่นดำและเหล่าสิ่งมีชีวิตที่เคยสดใสกลับกลายเป็นเงามืด ต้นน้ำและดวงดาวรู้สึกหวาดหวั่นพวกเขาต้องเผชิญกับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เราจะทำยังไงดีดวงดาวถามด้วยความกลัว ต้นน้ำคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าเรามาที่นี่เพราะเราตามหาความฝันของเรา แต่ความฝันไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่สวยงามอย่างเดียว มันยังเป็นสิ่งที่ท้าทายและต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่บางครั้งเราอาจไม่อยากยอมรับ ถ้าเราอยากที่จะเดินต่อไป เราต้องยอมรับทั้งด้านสวยงามและด้านมืดของความฝัน ดวงดาวมองหน้าต้นน้ำและเห็นแววตาที่มั่นคงของเขาเธอพูดถูกเราต้องกล้าเผชิญกับทุกอย่าง เมื่อพวกเขาตัดสินใจที่จะเผชิญกับความจริงเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งเจ้าทั้งสองมีความกล้าหาญที่จะเผชิญกับความจริงของความฝัน ดังนั้นดินแดนแห่งนี้จะยอมรับพวกเจ้า ทันใดนั้นเมฆหมอกและเงามืดก็เริ่มจางหายไปท้องฟ้ากลับมาเป็นสีครามดอกไม้กลับมาบานสะพรั่งอีกครั้งดินแดนแห่งความฝันกลับคืนสู่ความงดงามเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ต้นน้ำกล่าวความฝันที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่ภาพสวยงามในจินตนาการ แต่มันคือสิ่งที่เราต้องเผชิญทั้งด้านที่สวยงามและท้าทาย ดวงดาวยิ้มและพูดว่าใช่แล้วและพวกเราก็ได้พบความฝันที่แท้จริงแล้ว เราจะเก็บรักษาความฝันนี้ไว้และกลับไปแบ่งปันกับทุกคน ต้นน้ำและดวงดาวก้าวเดินต่อไปในดินแดนแห่งความฝันพร้อมกับความรู้และประสบการณ์ที่พวกเขาได้รับพวกเขารู้แล้วว่าความฝันไม่ใช่แค่สิ่งที่เราคิดฝันแต่เป็นสิ่งที่เราต้องทำให้เป็นจริงและพวกเขาพร้อมที่จะทำให้ความฝันของพวกเขาเป็นจริงในโลกแห่งความเป็นจริง หลังจากที่ต้นน้ำและดวงดาวเรียนรู้ถึงความหมายที่แท้จริงของความฝันพวกเขาตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงทั้งสองคนเดินย้อนกลับมาตามเส้นทางที่มังกรทองเคยพาพวกเขามาดินแดนแห่งความฝันที่เคยเป็นที่ประทับใจของพวกเขากลับดูเงียบสงบและอบอุ่นในความทรงจำขณะที่พวกเขาเดินกลับพวกเขาพบกับมังกรทองอีกครั้งมันยิ้มให้อย่างอ่อนโยนข้ารู้สึกภูมิใจในพวกเจ้าทั้งสองมาก พวกเจ้ากล้าหาญพอที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและยอมรับความฝันในทุกด้าน นั่นเป็นสิ่งที่หาได้ยากในผู้คน ดวงดาวถามด้วยความอยากรู้เราจะได้กลับมาที่ดินแดนแห่งนี้อีกหรือไม่ มังกรทองตอบดินแดนแห่งความฝันจะคงอยู่ในใจของพวกเจ้าเสมอไม่ว่าจะอยู่ที่ใดหากพวกเจ้ารักษาความฝันและความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันเป็นจริง พวกเจ้าจะสามารถสร้างดินแดนแห่งความฝันขึ้นมาได้ในโลกแห่งความเป็นจริง ต้นน้ำและดวงดาวรู้สึกถึงพลังใจที่เพิ่มขึ้นพวกเขารู้ว่าต้องกลับไปทำให้ความฝันของพวกเขาเป็นจริงในโลกที่พวกเขาอาศัยอยู่ เมื่อพวกเขาเดินทางกลับมาถึงปากถ้ำที่นำมาสู่ดินแดนแห่งความฝันแสงสว่างที่ปลายถ้ำเริ่มปรากฏให้เห็นและเมื่อพวกเขาก้าวผ่านแสงสว่างนั้นทั้งสองคนก็พบว่าตนเองกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ต้นน้ำและดวงดาวมองรอบๆและพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือพวกเขาเองความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความฝันและความมุ่งมั่นทำให้พวกเขามองเห็นโลกในมุมมองใหม่ เรากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้วดวงดาวกล่าวอย่างตื่นเต้นแต่โลกนี้ก็มีสิ่งที่สวยงามไม่แพ้ดินแดนแห่งความฝัน ต้นน้ำพยักหน้าใช่แล้วและตอนนี้เรามีความฝันและความกล้าที่จะทำให้มันเป็นจริง ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรก็ตาม พวกเขาเริ่มต้นก้าวเดินไปข้างหน้าในโลกแห่งความเป็นจริงพร้อมกับความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่นพวกเขารู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้สิ้นสุดแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสใหม่ๆต้นน้ำและดวงดาวได้เรียนรู้ว่าความฝันไม่ใช่สิ่งที่ห่างไกลแต่เป็นสิ่งที่พวกเขาสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยมือของพวกเขาเองพวกเขาจะรักษาความฝันนี้ไว้ในใจและเดินหน้าต่อไปเพื่อทำให้ความฝันเป็นจริงในทุกวันของชีวิตและไม่ว่าความท้าทายใดจะเข้ามาขวางกั้นพวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญและก้าวผ่านมันไปด้วยความกล้าหาญ